สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง สามฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชุดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงล่ะ ประมาณนี้นะคะ อืม พิเศษก็คือ พิเศษก็พูดง่ายๆคือหลุดนั่นนะคะทุกคน มาเด่นหก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มาคือไม่มานะคะ แล้วก็ ปกตินะคะ ปกติมารูดหนึ่ง มาฟันหนึ่ง มาหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็มานะคะ วี ไอ พี มาแปด เจ็ด มารูดแปดนะคะ มาเจาะไม่เข้านะคะ แต่ถ้ารูดเข้าแล้วก็ มาหนึ่ง มาหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะคะ มานี่เลยนะคะ ตัวเดียวมาสองนอยอ่ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะ ไปรอบใหม่กันนะคะ รอบต่อไปก็ อะไรดี <laughs> สามฮานอยนะคะ วิ่งรูดนะทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่า ตัวเจาะของเราเยอะนะคะ ให้ ให้เล่นฟันไปเลยนะคะ เป็นการวัดใจทุกคน วัดใจเด้อพี่น้องเด้อ เจาะมา เจาะนะคะ ทุกคนว่าศูนย์หนึ่งจะมาอีกไหม มันแต่อยู่ในสูตรนะคะ อยู่ในสูตรเลยก็คือก็ต้องเจาะนั่นเองนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม ศูนย์สองนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย แล้วก็ หนึ่งสี่ อืม หนึ่งเจ็ดนะคะ กัน สองแปด สองห้า แล้วก็แปดสี่นั่นเองนะคะ เด่น หนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งเจ็ดตรงนี้นี่เองนะคะ มาเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ คือเขามาในสูตรนะทุกคน คือเขามาในสูตรของเราเลยนะคะ <laughs> อันนี้เนาะ งง <laughs> กระดาษปลิวแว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 วเลย พัดลมแรง เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ ใครเล่นเด่น เล่นเด่น หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ วันนี้เด่นหกใช่ไหม วันนี้เด่นเด่นสามกับหกใช่ไหม ก็มาเนาะ แต่สามไปร้อย อืม มาหกนะคะ เด่นหนึ่งก็ หนึ่งหนึ่ง ถ้าหนึ่งตรงนี้นะ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ แหมมีหนึ่งสี่ด้วยนะ นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน แจ่มไหม คือหนูเน้นเยอะมาก <laughs> ฟันสามนะคะ ถ้าฟันสามนะ ถ้าฟันสาม ถ้าเจาะก็สามสอง สามหก สามเก้า ถ้าศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ แต่เราฟันแล้วนะคะ เราฟันแล้ว นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้มาคือมาทุกคน เป็นการวัดใจนะ อ่า ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เจาะมากไปไม่ดี วัดใจกันเลยค่ะ อ่ะ อ่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆ ปังๆ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนใส่สีเลยเหรอ